เสกโลโซยังทนไม่ไหวประกาศจุดยืนทันทีพร้อมกับบอกแฟน และขับเลือกตั้งพรรคนี้กันบ้างบ้านนั่นเอง เรียกได้ว่าก็คงไม่มีอะไรที่มาแรงเท่ากับการเมืองแล้วนะคะตอนนี้ก็คงคนบันเทิงก็ศิลปินดาราหลายคนหลายท่านก็ต้องออกมาเคลื่อนไหวกันเป็นจำนวนมากล่าสุดก็คนดังอย่างเสกโลโซเพจที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความ ถึงก้าวไกลท่ามกลางแฟนคลับและแฟนเพลงที่เข้ามาแสดง ความคิดเห็นคอมเมนต์เป็นจำนวนมากอย่างเช่นแต่งแต่งเพลงให้ก้าวไกลหน่อยนะคะ ใจสั่งมาและใจยามสีส้มนั่นเองเป็นต้นนั่นเอง และก็ และพรรคก้าวไกลนั้นก็จะมีแถลงออกมาเป็นประเด็น ไม่ประเด็นไม่ร่วมรัฐบาลสมัครพัฒนากล้านายมากกล้าเพชรเสกโลโซ เสกโลโซก็ได้โพสต์ข้อความอีกอีกว่าให้รอคอยนานๆมันก็เส้นข้ามรู้ไหมเอ่ยและพร้อมกับคอมเมนต์ด้วยว่าเลือก ทั้งบ้านนะครับนั่นเอง